แฟนๆช่องนัทปิ่นโตทุกท่าน สามารถเปิด member แบบ Exclusive กับพี่นัทได้แล้ววันนี้ member ทุกท่านรับสิทธิพิเศษทันที เข้าถึงคลิปลับเฉพาะของพี่นัทก่อนใคร Exclusive Live แบบส่วนตัว และช่องแชทพิเศษเฉพาะ member เท่านั้น ตราสัญลักษณ์เต้าเป็ดสุดน่ารัก ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศ พี่นัทปิ่นโต ใครวะ สติกเกอร์และอีโมจิสุดกวน เห็นแล้วหนามันเคี้ยว อยากเปิด member แบบไหน เลือกได้เลย เต้าเป็ดน้อย สามสิบห้า บาทต่อเดือน เป็ดตัวโปรด แปดสิบ บาทต่อเดือน และหนอนเป็ดที่รัก สามร้อย บาทต่อเดือน การันตี photo set พร้อมลายเซ็นแบบไม่มีอะไรกั้น ส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือนเลย จะรอทำเป็ดอะไรล่ะครับ สมัครเลย กดตรงนี้ ตรงนี้กดสิกดสิมองเห็นไหมจ๊ะฮะคลับพิเศษของคนรักนัทปิ่นโต รอทุกคนอยู่นะครับ พี่นัทปิ่นโต รอให้บริการถึงหน้าจอทุกคืนเลยละจ้า
สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ ในเกม Crawlerphobia นี่คือเกมอินดี้สยองขวัญครับ Phobia คือความกลัว Crawler นี่เหมือนกับสิ่งที่คลืบคลานเข้ามาหาเรา ใครที่กลัวการคลานในที่แคบๆ เกมนี้อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเจอเรื่องราวสยองขวัญ ภาพบันทึกเหตุการณ์ของคนคนหนึ่งที่ติดอยู่ในที่แคบๆแล้วเจอตัวอะไรบางอย่างน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตัวเกมจะน่ากลัวแค่ไหน วันนี้พี่นัทขออนุญาตขายของครับ ต้องบอกว่าตอนนี้หมวกนัทปิ่นโต Official ย่าวางขายแล้วนะครับผมด้วยจำนวนจำกัดมากๆ ณ วันที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับ เหลือแค่ หนึ่งร้อย ใบเท่านั้น เราขายกันใบละ สองร้อยห้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศ ห้าสิบ บาท รวมค่าส่งแล้วทั้งหมด สามร้อย บาท ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อย ใบ ใครอยากสั่งซื้อให้ตามไปที่แฟนเพจนัทปิ่นโต Channel นะครับ จะมีลิงก์สำหรับกดซื้ออยู่ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยย้ำ นี่คือหมวกนัทปิ่นโต ก็คือน่ารักแบบนี้นะฮะ น่ารัก มีเชือกห้อย เหมือนกับเด็กอนุบาลญี่ปุ่น ใส่แล้วไปคุยกับเขาได้ เนี่ย สวยไหมอืม มึงถอดหูฟังก่อน น่ารักจะตายไป นี่ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ซื้อให้คุณแฟนใส่ก็ได้ ผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ ใส่แล้วน่ารัก วันนี้อยากจริงๆก็อยากจะใส่เล่นเกม แต่ว่าต้องใส่หูฟังก็เลยไม่สามารถใส่ต่อได้นะครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจนัทปิ่นโต ที่สำคัญ ใครไม่ซื้อหมวกไม่เป็นไร หมวกเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ออกแดดก็ไม่ต้องซื้อ แต่ใครที่ดูคลิปพี่นัทตลอด อย่าลืมหาแว่นดีๆสักอันนึงมาใส่ด้วยนะครับ แว่นกรองแสงที่ไม่ว่าจะดูพี่นัทตอนไหนก็จะไม่ปวดตา แว่น OPHTUS สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ถ้าบอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที หนึ่งร้อย บาทเลยนะ ว้าว ของดีจริงไม่งั้นไม่แนะนำทั้งหมวกทั้งแว่น สุดยอดไปเลย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เขาบอกว่า play วี เอช เอส tape มันคือเทปบันทึก นี่คือเหตุการณ์ Crawler เนี่ยมันคือตัว ตัวประหลาดที่เรามักจะเห็นรูปร่างแบบผิวซีดๆนะครับ ลิ้นยาวๆ แล้วก็มีร่างผอมๆ เนี่ยคือ crawler ใครที่กลัวไอตัวลักษณะเนี้ย เกมนี้ก็อย่าไปดูมันนะครับ แต่ในเกมนี้เราจะเจอกับตัวที่เรียกว่า crawler ตัว ไม่รู้ภาษาไทยมีคำนิยามมันไหม แต่ขอเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับ พวกมันเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ตามท่อกับพื้นที่บริเวณใต้ดิน เรื่องราวของมันเนี่ยถูกแพร่กระจายไปทั่วอเมริกา แล้วก็ในสถานที่ต่างๆ ทั่วโลกนี้เลย เรื่องเล่าของตัว crawler นั่นเองนะครับ คุณก็จะได้เจอมันที่นี่แหละ โอ้โห เริ่มมาเนี่ยเราอยู่ในท่อเลยนะครับ เขาบอกว่าวันที่ที่เราอยู่ก็คือวันที่เก้า เมนะครับ เมคือประมาณพฤษภาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาต ขยับหน้าตัวเองขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้เห็น detail ของเกมด้วยนะครับ ด้านล่างมันจะมีแบบเวลาหมุนอยู่ด้วย อ่ะ เอาหน้าไว้ประมาณนี้ ไปครับ เราอยู่ในท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งไม่รู้ว่าเข้ามาทำไม นั่นสิ เรา ตัวเล็กพอที่จะยืนอยู่ในท่อได้ไหมครับ มันมีมันมีก้มกับยืน อันนี้ยืนได้เลย แล้วไงฮะ คลิกขวาซูม เอ๊ะนั่นตัวอะไรอ่ะ มีหนูอยู่ครับ เจ้าหนูน้อย แล้วแล้วแล้วเราทำอะไรได้ฮะ ถ้าเราอยากจะไปจากที่นี่ต้องทำยังไงครับ นาหนี หนูหน้าตาดุมาก ทำอะไรได้ อ๋อมีคานต่ำสุดๆด้วยกด C เรียกได้ว่านอนไปเลย อุ้ยอุ้ย โอเคอะ control คือคือนั่งย่อ แต่กด C คือ นอน แล้วมึงไม่เสือกสอนกูนอนก่อน เพิ่งมาเสือกสอนกูย่อตอนเนี้ย บ้าไปแล้วครับ ไป กดชิปซ้ายเพื่อวิ่ง โอเค เราจะไปตามท่อระบายน้ำแห่งนี้ แล้วแบบว่า คลิกขวาเพื่อซูม ทางขวามืดเกิน กูมันไปทางซ้ายแล้วล่ะ โอ้โห มีเสียงอะไรบางอย่างจากทางนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่ผมจะไม่อยู่รอดูแน่ ทางโคตรลึก What the fuck แง คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะเจออะไรในท่อนี้เนี่ย ตรงนี้เหมือน เป็นพัดลมครับ และทางตันฮะ เฮ้ย นัดลุก อะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 ไปกู อ้าว วิ่ง โอ้ อะไรวะเนี่ย เริ่มมาก็โดนเลยครับ แล้วหาทางออกยังไงกันเนี่ยยังไม่ไม่รู้ว่าเกมให้ทำอะไรเลยอ่ะ เรา ไม่จำเป็นต้องอยู่รอแล้วล่ะวิ่งเลยดีกว่าครับ เข้ามาในความมืดเลยว่ะ อะไร อะไร กระแทกทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นั่นคือ กดแถบโอ้โหตัวอะไรเต็มไปหมดเลย Inventory อะไรครับเนี่ยศพ โอ้โหหนอนขาวหนอนเขียว กูเข้ามาทำอะไรนี้เนี่ย นี่มันเรื่องราวสยองขวัญน่ากลัวอะไรกัน แต่มันก็ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะ มาเจอกองหนอน ตัวเหี้ยวะเนี่ย ตานี้ก็ตายแบบ กุญแจ กุญแจห้องเก็บของครับ ห้องเก็บของ กูได้ยินเสียงอะไรวิ่งวิ่งด้วยเนี่ย โคตรมืดเลยยะโด โอ้โห เดี๋ยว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 มืดไปแล้วนะ มืดมากครับ เฮ้ยให้กูวิ่งไปไหนเนี่ย อะไรอะ What โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มีเมือกเมือกอะไรไม่รู้ครับ แดงๆนั่นคือ เปิดได้ไหม ได้ว่ะ เนี่ยห้องเก็บของ เฮียวิ่งมามั่วๆถึงเฉย แล้วในห้องเก็บของมี โอ้ มีแต่ศพอ่ะ กุญแจอีกดอกครับ Drainage Section มันคือโซนดูดน้ำหรอโซนที่ไม่มีน้ำเฮ้ย มันคือโซนดูดน้ำหรอโซนที่ไม่มีน้ำเฮ้ย อะไรเนี่ย มีการทำอะไรที่นี่ไม่รู้อะ ศพเต็มเลยอะ ไอ้เชี่ยนั่นมันมาแล้ว ใช่มันมาแล้ว Coming soon นัด ติดเชี่ยอะไรเนี่ยวิ่งสิ โอ้กูวิ่งยาวๆเลยครับไปในความมืดเลยครับ เพราะไอ้ห่านั้นมันตามมาแล้วอะ ทะลุเมือก ไม่ดีไม่ดีถ้าเราเดินไปนั้นเราโดนแดกแน่นอนครับ เฮ้ย มึงมันมาดัก มึงมีกี่ตัวเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยกูย้อนกลับไปกูจะโดนปะเนี่ย กูจะตายให้ได้เลยอะ โดนแน่เลยว่ะ โดนก็ต้องโดนแล้วล่ะช่างแม่ง อืมทางอะไรก็ไม่รู้ครับใครไปจำได้ เสียงอะไรวะ ไม่สนุกเลยนะเนี่ยการมาติดอยู่ในที่แบบเนี้ย แถวนี้มีควัน พัดลมนี่มันจุดเริ่มต้นเลยไหมเหรอวะ ได้ปะเฮ้ยได้ว่ะ โซนนี้ครับ โอ้ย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 เราลงมาในโซนน้ำ คิว หนูตายเหรอ มองไม่เห็นเลยอ่ะว้าตายแล้ว อย่างมืดนี่ลงมาในโซนน้ำแล้วครับ โอ้ย โอ้ยมองไม่ออกเลยเจ้าค่ะ รู้แต่ว่าข้างล่างนี่มัน dark มาก เปียกไปหมดอะ เนี่ยเจอตัวอะไรกูก็ไม่เห็นหรอกนะพูดตรงๆ อะไรอะน้ำเขียวๆนี่คืออะไรอะ โอ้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  มิดคอกูแล้วมั้งเนี่ย ซูมเข้าไปดูครับ จะจมน้ำตายแล้ว อะไรวะเนี่ย ดูไม่ออกครับดูยากโคตรขอเวลาสักครู่นะ ปิดไอหาได้ไหมได้ไหม film grain อ่ะกูปิดก่อนเลย bloom ด้วยปิดแม่งให้หมดเลยมันคือท่ออะไรไม่รู้อ่ะ แต่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตครับ นั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ตัวใช่ไหม มันเปียกมากครับ เราลองเข้าไปในรูนี้ดู What อะไรอ่ะ วิ่ง เอา คือตายแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ากูตายได้ยังไงด้วย ไม่เข้าใจ เริ่มใหม่วะเนี่ย เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลย มันมองยากโคตรอ่ะ เอ่มจะลองอีกสักทีแล้วกันนะครับมา แต่เราก็พอจะรู้ทางอยู่แบบเมื่อกี้เนี้ยคือวิ่งไปมั่วๆแหละไปเจอจุดที่มันแบบ ลงไปข้างล่างอ่ะพอลงไปข้างล่างนี่แม่งไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอะไรวะแล้วหนีผีก็มองไม่เห็นผีด้วย ไม่รู้ว่า crawler มาทางไหนเพราะมันมืดมากครับ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย คือคิดว่ากูฉลาดมากมั้ง คิดว่ากูจำทางในท่อนี้ได้เหรอเมื่อกี้กูก็วิ่งมั่วนะเนี่ย ที่กูไปเจอนู่นนี่นั่นน่ะ เฉยทางตันอีก หาจริงจริงๆ ใครไม่ชอบที่แคบก็จะทรมานมากเลยนะเกมเนี้ย เสียงอะไรวะยิบยิบ หนอน อุ้ยหนอน ไม่ได้แดกกูแล้วรอบเนี้ย กูไม่ได้ขี้ตกใจขนาดนั้นว่ะ ได้เวลาวิ่งทะลุความมืดไปเพื่อไปหาอีกห้องนึงครับ คือยังพอจำทางได้อยู่นะเดี๋ยวมันจะไปถึงไอ้ห้องที่มันแบบมีควันแดงๆอ่ะ แม่งน่าจะมีโหมด Night Vision ป่ะวะ คือมึงควรจะสอนกูใช้ Night Vision เว้ย กล้องก่อนเนี้ยมันต้องมี Night Vision จริง เดี๋ยวโดนโดนผีหลอกอีกทีนึง วิ่ง ชิต เอ้ยนึกว่ามันจะหายไปแม่งยืน อืมมันมืดจังอ่ะให้รอบสุดท้ายสำหรับเกมนี้ เราจะไม่ฝืนใจตัวเองอีก โอเคป่ะทุกคน นี่มันห้องแดงเลยนี่ว่ารอบนี้แม่งโคตรมั่วทาง ไม่ใช่ละ แม่งผิดพลาดแล้วรอบนี้ เฮ้ย โอ้ย เหตุเกิดจากท่ออีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ทันได้กุญแจเลยให้มาทางนี้ได้ไงอ่ะ มึงต้องพากูไปซุยก่อนดิ เออ ต้องพากูซุยท่อก่อน แล้วก็ไปท่อแดง แล้วค่อยหลบไอ้ตัวนั้นน่ะแล้วค่อยลงไปข้างล่าง ไอ้ตัวนั้นถ้าโดนทีเดียวแม่งหนีไม่พ้นเลยนะ มา ห้องแดงละ มันยืนรออยู่แล้วอะ มาแล้ว หลบก่อน หลบแถวนี้ไม่รู้โดนวะเนี่ยกูหลบใกล้ไปปะเนี่ย ไม่สอนกูชะเง้อหน่อยเหรอ ไม่รู้เลยว่าแม่งไปหรือยังด้วย ไปแล้วปะวะ ไปแล้วแหละไอ้เหี้ย มันไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ ก็ต้องไปแล้วแหละ ซุยต่อครับ ใช่ไหมนะทางลงข้างล่างเนี่ย แถวนี้แหละ ใช่ใช่ใช่แถวนี้แหละ เอ้าเฮียไม่ใช่วะ เฮ้ย นัดลงแล้ว ตุ่มปุ๋ย อย่าตามมานะ กลัวแล้ว อย่าตามฉันมา รอบนี้กูเลี้ยวขวาบ้าง โอ้แม่งมืดจัด นี่เป็นครั้งที่สองที่เราลงมาที่นี่ครับ นั่นคือ ไฟกระพริบเพื่อ กูมองไม่เห็นว่ามีตัวอะไรไหมเลยเนี่ยที่ เฮียอะไรบุ๋ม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 วะ ไม่ดีไม่ดี เอาชัวร์ๆดีกว่า อะไรที่มันอันตรายเกินไปไม่ไปครับ มองไม่เห็นนะ ออกไม่ได้เลยเนี่ย มืดโคตรอ่ะ นี่กูกดวิ่งแล้วนะเนี่ย ตันอีก ตันแล้ว ทางขวาตันแล้ว มีอีกทางหนึ่งครับ แยกอีก นี่อะไรอ่ะ มีศพ ตามศพไป ตามศพไปแล้วเราจะได้ตัว ตัว crawler มันวนนี่หว่า แม่งเอ้ย สรุปก็คือต้องไปทางนู้นสินะ ตั้งแต่แรก บุ๋ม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 มานะ กูนี่ซูมไว้ก่อนเลย เสียงแม่งเหมือนมีตัวเดินอยู่ด้วยเลยอะ เดินมาแล้วครับ ถึงทางแยกอีกครั้ง แม่งมืดโคตร กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ตันแหละ แล้วมีเสียงเดินด้วย ทรงเหมือนกูจะโดนแดกเลยว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย ไปไม่ได้ดิ ทางขวาเนี่ยแม่งมีตัวชัวร์เลย หาเอ้ย ทรมานกูแท้ เราตามไอ้ก้อนๆนี้ไปครับ มันมีร่องรอยของก้อนเนื้ออยู่ น่าจะพาเราไปถึงต้นตอได้หรอวะ มันลักษณะเหมือนเป็นรังอะนะ เหมือนอยู่กันเป็นรัง เอาละ ลึกขึ้นไปเรื่อยๆ กูเคยตายทางซ้ายมาแล้ว กูไปทางขวาดีกว่า โอ้ยถึงคอแล้วจ้ะ หัวใจเต้นทำไมเนี่ย ตึกตักตึกตักทำไมเนี่ย โอ้ย อะไรวะ มีอะไรตามกูมาปะเนี่ย เฮ้ย ซากปรักหักพังครับ เฮ้ย อะไรวะ แถวนี้แหละที่กูตาย กูจำได้ ซ่อน กูต้องซ่อนใช่ไหม แต่นี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนปะเนี่ย กระโดด กดกระโดด ได้ไหมอะ คืออะไรวะเนี่ย เราอยู่ในชั้นกำแพงสักอย่างครับ แต่ตัวหนอนนี่เราทำอะไรด้วยไม่ได้นะ อ่ะแล้วกูจะออกไปจากที่นี่ยังไงดี บอกกูทีดิ กูติดแหละ อ่ะ คาน หรือกูต้องคานเข้าไปตั้งแต่แรก ไม่น่าใช่ว่ะ อ่ะลองคาน คือกำแพงมันตันน่ะเนี้ย ต้องไปทางนู้นแหละ นะคิดว่านะ ก็เหลือทางเดียวแล้วครับฝั่งนู้นน่ะ นั่นตัวปะเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่งมีเสียงเดินโคตรใกล้อยู่ ไอ้เหี้ยต้องเข้าไปนี้อีกแล้ว เอาติดอะไรเนี่ย ถ้าตายก็ ฝากบอกพ่อแม่ผมด้วยผมตายในท่อนะครับ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย บุ๋มบุ๋มอีกแล้วเนี่ย โอ้ย นั่นใช่ตัวป่ะเนี่ย ปล่อยกู อะไรอ่ะ แต่รอบนี้เรายังไม่ตาย แต่มันมีบางอย่างในนั้นแหละ อะไรวะเนี่ยมันอ้อแอเนี่ยโอ้ หลังเข้า โอ้ย โอ้อีกแล้ว มันมองไม่เห็นตัว มันดำมาตามน้ำอะแต่เรามองไม่เห็นมันแล้วเราจะทำยังไงอะมันเล่นยากมากครับ แต่นั่นคือเกมอินดี้ครับเราจะไม่วิจารณ์อะไรมากถามว่า มันก็น่ากลัวนะมันก็สยองขวัญอยู่แล้วมันก็ทำร้ายจิตใจเราได้พอสมควรเลยสำหรับเกม Crawlerphobia นะครับแต่ถ้าภาพมันทำให้เราแบบมองเห็นได้ง่ายกว่านี้มันจะดีกว่านี้มากเราจะมีโอกาสเล่นแล้วแบบได้ไปต่อมากกว่านี้คือฉากลงน้ำเนี่ยไอเดียมันดีนะแต่ถ้ามึงแบบทำเป็นคลื่นมาให้กูเห็นว่ามันกำลังมาหรือมึงมีอินฟราเรดให้กูแบบเห็นความมืดนิดนึงเงี้ยจะดีกว่านี้คือตอนนี้เราเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่ามันมาทางไหนหรือ หรือมันอยู่ตรงไหนหรือมันอะไรกับเราอยู่คือน่าเสียดายครับ แต่เป็นว่าเราก็เอามาเล่นให้ดูแล้วนะครับอาจจะเล่นไม่จบขออภัยด้วยถือว่าเป็นช่วงแนะนำเกมอินดี้เลยกันใครอยากเล่นเกมนี้ไปหาโหลดได้นะครับฟรี Crawlerphobia วันนี้พี่นัทขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับกดสมัคร Membership ด้วยนะครับด้านล่างนี้มีจับรางวัลสิ้นเดือนทุกเดือนเลยจ้า กูไม่ได้ขี้ตกใจขนาดนั้นว่ะ